งกะหรี่ ข้าวพะแนง และแกง กะหรี่
อ่า โอเค โอเค ข้าว พะแนง พะแนง
เอา มะนาว
ข้าวพะแนง
เอามะนาว
ข้าวพะแนงและแกงกะหรี่
ข้าวมะแนง ข้าว
ข้าว
แมลง
แมลง
และ
และ
กะหรี่
ใช่เหรอวะ
บะหมี่
บะหมี่ข้าว
ข้าวแมลงและบะหมี่
แมลง และบะหมี่และบะหมี่หรือกะหรี่
บะหมี่
ข้าว ข้าว แมลง และกะหรี่
ข้าวแมลง
และกะหรี่กะหรี่กะหรี่
อีนี่
กะหรี่กะหรี่
ข้าวแมลง
กะหรี่
ที่นี่กะหรี่โอเคโอเค
กะหรี่กะหรี่กะหรี่
ข้าว ข้าว
เอา
ข้าวข้าว
เอา
แมลง
เอาเพลง
แมลงกะหรี่
เอาเพลงกะลี่
เออ
โอเคปรบมือให้หน่อยครับ ปิดเสียงเลยครับปิดเสียงครับตอนนี้
โอ้ยยากอ่ะ
โอ้โห
ยากอ่ะ
จียอน
คะ
ต้นเสียงของเรามะตูมพูดว่าอะไรคะ
เอา เพลงกะหรี่
มะตูม คำปริศนาคือ
ข้าวพะแนงและแกงกะหรี่
โอ
ข้าวพะแนงและแกงกะหรี่ครับ
้ มันยาก
มันไปตั้งแต่ข้าวมะนาวแล้วค่ะ